เด็กสร้างบ้าน เดอะซีรีส์
สวัสดีครับโฟกัสเองค่ะทุกคนแล้วก็
ผมฟิล์มนะครับผม
พี่พีนะคะทุกคน วันนี้ค่ะทุกคนมาพบกับรายการเด็กสร้างบ้าน EP ที่
7
ทำไมโฟกัสพูดไม่เก่งอย่างเงี้ย
ไม่รู้อะเลขวันนี้เป็น EP 7 นะครับผมซึ่งเราไม่ได้มาถ่ายเด็กสร้างบ้านเนี่ยนานมากๆเลยนะครับผมตั้งแต่เดือนก่อนแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะทุกคน ใช่ ค่ะทุกคน ใช่ค่ะและ
แต่วันนี้เราก็กลับมาถ่ายอีกครั้งนะครับผม
เราจะมา ใช่ค่ะทุกคนเรานะคะ จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูกันว่าบ้านของเราเนี่ยคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะคะ ทุกคน
ใช่ครับผม
นี่ทุกคนดูน่าจะรู้แล้วนะคะ ทุกคนนี่
นี่ดู
ใช่
ว้าว เราไปดูกันใกล้ๆดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราเริ่มจากบ้านหลังเล็กก่อนไหม
ใช่ค่ะไป บ้านหลังเล็กก่อนนะคะ
ไปหลายคนก็สงสัยว่าทำไมหายไปนานจังเลยก็คือว่าเราไม่ค่อยว่างใช่ไหมโฟกัส
ใช่ค่ะเราแบบทำงานค่ะ
แต่วันนี้เรากลับมาแล้วเรามาดูกันดีกว่าบ้านเรามีอะไรบ้าง
นี่จะมาเริ่มจากบ้านหลังเล็กก่อนนะคะทุกคนบ้านหลังเล็กก็คือว่าเขาเนี่ยยังไม่ได้ก่ออิฐนะคะ ทุกคนคือเขาเนี่ยจะก่ออิฐบ้านหลังใหญ่ให้เสร็จก่อนนะคะแล้วทุกคนเห็นบนนี้ไหมคะที่เป็นโครงเนี่ยอันนี้คือเขาจะเอาไว้วางหลังคานั่นเองค่ะ
ใช่แล้ว
นี่ค่ะพี่เบม
นี่ก็รอไปก่อนนะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูบ้านหลังใหญ่กันดีกว่านะครับผมบอกเลยว่าเราเนี่ยจะไม่ได้ดูแค่ชั้นเดียวนะครับเพราะว่าเราจะไปดูกันถึงชั้น2เลยทีเดียวเพราะมีบันไดแล้ว
ใช่ก็คือบอกก่อน ใช่เพราะว่าบ้านเรามีบันไดแล้ว
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันดีกว่านี่
ค่ะก่ออิฐแล้วก็คือว่าเราไม่ได้มาดูนานมากเลยนะคะทุกคนคือตอนนี้เขาก่ออิฐชั้น2แล้วว่ะ
ก็
ไวมาก
นี่ผนังแล้วพี่พิม
เข้าไปดู ใช่ผนัง
รู้ไหมเนี่ยว่ามีห้องอะไรกันบ้างเนี่ย
ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวให้พ่อบอกดีกว่าเริ่มจากห้องนี้เลยไหม
อ๋อพ่อก็ไม่รู้หยอกหยอก
ห้องอะไร
อันนี้แม่ห้องอะไรครับ
ห้องรับแขกห้องรับแขกงั้นก็ต้องมีโซฟานะคะงั้นเราก็นั่งค่ะโอ้ยไม่มีโซฟานั่งสบายมากเลยอ่ะ
ห้องรับแขกนะครับผม ใครมาเยี่ยมบ้านเราก็มานั่งตรงนี้ก็เป็นห้องรับแขกก็
อันนี้เป็นที่น่าจะเป็นวันที่วางทีวีอะ วางทีวี
ใช่ไหม
อ้าวสรุปโซฟาอยู่ตรงนี้เหรออ้าวเมื่อกี้โฟกัสนั่งตรงนี้
โซฟาอยู่ตรงนี้ไง
อ้าวเมื่อกี้โฟกัสนั่งตรงนี้แสดงว่าโฟกัสทีวีอยู่ข้างหลัง
ฟังเสียงเอาไง
อ๋อ
แล้วมีพาไปห้องไหนอีกดีห้องไหนห้องไหน
อันนี้เราจะเดินเข้ามาจากนี้ครับพี่พิมพ์
อ๋ออันนี้จะเป็นหน้าบ้านนะคะ
ห้องไหน
เดินมาตรงนี้แล้วเราก็ทอดเท้าตรงนี้ นะครับตรงนี้
อ่าฮะ
โอ้
เราทอดเท้าแล้วตรงนี้ก็ไปเจอผนังปึ๊บขึ้นมาอย่างนี้
ว้าว
โอเค
ทุกคนดูชั้นบนสิเห็นไหม
แล้วชั้นบนอ่ะค่อยก่อนเดี๋ยวเอาไว้ที่หลังเดี๋ยวเรามาดูข้างล่างข้างบนก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้างโอเคไหม
ค่ะทุกคนมาตามมาห้องต่อไปค่ะ
มา อันนี้อะไร
อันนี้ห้องอะไรคะแม่
เข้ามาเป็น ห้องกินข้าว
อ๋ออันจะเป็นห้องกินข้าวนะคะ
ใช่ครับผมก็
ว้าว
แล้วก็จะมี
ครับ
ห้องครัวฝรั่ง
ห้องครัว
โอ้อยู่ไหนอ่ะ
ตรงกลางตรงนี้
ตรงไหนคะ
อุ้ยตรงนี้ใหญ่นะตรงนี้ใหญ่จังอันนี้คือทางเดินเหรอ
ตรงนี้ ใช่
อ๋อห้องครัวใช่ไหม
โอ้
นี่ห้องครัวฝรั่ง
อ๋อ
โอ้ใหญ่มากอ่ะ
แล้วตรงนี้มีห้องครัวอีกห้องนึง
ห้องครัวห้องนึง
ห้องครัวไทยอะไรเงี้ย
อ๋อห้องครัวไทยพอเข้ามาห้องครัวไทยปุ๊บ
ห้องครัวไทย
ทำอาหารดีกว่า
ห้องครัวไทยก็จะเป็นห้องที่แบบว่า
อะไรครับเนี่ย
ทำอาหารแบบว่าจะแบบว่ามีกลิ่นเยอะหน่อยอะไรเงี้ยหนัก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 หน่อย
อ๋อ
แล้วพออยู่ทำปุ๊บก็เปิดเอ๊ะแล้วก็เทลงไป
ก็คือมีกลิ่นเยอะไงเป็น อะไรไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อ
ก็แบบว่ามันเอาไว้ระบายอากาศไงตรงนี้ได้
นี่ห้องเก็บของ
ไหนห้องนี้เหรอ
อะไรคะ
น่าจะเป็นห้องเก็บของเกี่ยวกับการถ่ายทำครับ
เฮ้ยนี่ไงเก็บของจริงด้วย
ก็แบบว่า
จักรยาน
อาจจะแบบเก็บแบบพวกอุปกรณ์การถ่ายทำก็แบบพวกกล้องขาตั้งกล้อง
พวกไฟอะไรอย่างนี้ใช่
ไฟไมค์
ค่ะ
เต็นท์อะไรอย่างเงี้ยที่แบบ
ตะกร้า รถเต็นท์มาม่า
เกี่ยวกับอุปกรณ์
แล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
การตั้งข้างนอกอะไรเงี้ยเอาดอ
แล้วตรงนี้คืออะไรตรงนี้คืออะไร
ตรงนี้
นี่คืออะไร
ห้องซักรีด
ห้องซักรีด
ห้องซักรีดอันนี้ก็เอาไว้ซักรีด ครับแค่เลยนี่อันนี้ห้องน้ำเหรออันนี้ห้องน้ำนะครับฝั่งไอ้ข้างในนี้นะแล้วก็มองมาข้างนอกนิดนึงนะครับผมวิวสวยดีคอม
ใช่ ห้องน้ำ
อันนี้จะเป็น
ครับไปเราไปดูอันต่อไปไม่ใช่อันนี้ตรงนี้มันเป็นสนามหญ้านะครับผมเดี๋ยวผมไปเดินให้ดู
บ้านเรา
เราวิ่งให้เหนื่อยเล่นนะโอ้โหโหโห
นี่คือเขตของ Family แก๊ง อะไรเนี่ย
เอาเราทิ้งโฟกัสไว้งี้ก่อน
งั้นเราทิ้งโฟกัสไว้นี่ปิดประตูบ้านเข้าได้ไหม
<laughs> ใช่ไหม โอเค
เข้าได้
ไม่ได้ชนกระจกเลย
ไป
ป่าค่ะทุกคน
เราไปดูอะไรอะไรอีกห้องอะไร
พอนี่เป็นห้องครัวจะไม่ฟิล์ม
ค่ะ
แล้วก็เป็นห้องครัว ฝรั่งใช่ไหม
ห้องครัวไทยห้องครัวฝรั่งอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนใช่ไหม
ไม่เข้าน้องไม่พิมพ์เหรอคะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ดูก่อน
อันนี้ไม่รู้เป็นห้องนอนพี่ฟิล์มหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเนี่ย
แต่ว่าตรงนี้มันจะติดกับสระน้ำของเรา
ว้าว
สระน้ำเราอยู่ตรงนี้นะสวยมากเลยแต่ดูสระน้ำของเราก่อน
โดดน้ำโดดน้ำเลยโดดน้ำเลย
เดี๋ยวค่อยโดดดีกว่าเพราะตอนนี้ยังไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมาเดี๋ยวนี่เป็น
อ๋อ
แล้วก็อันนี้เป็นห้องนอนนี่โอ้โห
ว้าว
แต่เรายังไม่ตัดสินใจนะว่าใครจะนอนไหนแต่ว่าค่อยทีหลังโอเค
ใช่ค่ะไป
อันนี้ก็
ก็อันนี้
ห้องน้ำ
ใช่ไหมใช่ห้องน้ำไหมน่าจะเป็นห้องน้ำนะ
นี่เป็นห้องน้ำ
อันนี้เป็นห้องน้ำครับ
โอ้โห
ฝั่งนี้เป็นห้องเก็บของ
มืดตึ๊บ
ไม่เหรอห้องเก็บของโอ้นี่ห้องเก็บของ
ว้าว
โอเค ชั้นแรกรู้สึกว่าจะหมดแล้วมีประมาณเท่านี้
แต่ไฮไลท์ของบ้านตรงส่วนนี้มันจะเป็นแบบว่าพอเรากินข้าวเราก็จะมีแบบว่าส่วนที่แบบมองเห็นสระว่ายน้ำไม่เพียง
ใช่ อ๋อ
อันนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม
อ๋อตรงนี้เหรอคะ
นี่ไงเรากินไปแล้วก็มอง สระว่ายน้ำตรงนี้ได้ตรงนี้เป็นระเบียงออกมานี่
เนี่ยเหรอคะ
เราเพียงออกมาโอ้
นี่สระว่ายน้ำไงนั่งไงนั่งไง
นี่ก็
อย่างนี้แล้วก็
กินแล้วก็มองไงกินแล้วก็มองกินไงกินแล้วก็มอง
พอตอนเช้าแบบว่าตื่นเช้าใช่ไหมตื่นเช้าแล้วก็จิบกาแฟ
โอ้อย่างนั้นเลยนะ
แล้วพอเราร้องพอเราแบบว่าขี้เกียจอาบน้ำแล้วก็กระโดดสระ
หรูจัด
โดดไปเลยอ๋อ
ว่ายน้ำไปเลยนะคะ
เป็นการของที่เกียจอาบน้ำใช่ไหม
ไม่ แค่บอกเฉยๆไง
แต่ฟิล์มใช่ไงประเด็นเดี๋ยวเราไปดู
ฮะ
ห้องนี้กันดีกว่า
ได้ค่ะ
อันนี้อุ้ย
เฮ้ย
อันนี้เป็นบันไดนะอันนี้เป็นห้องใต้หลังคาไม่ใช่เอ้ย
เฮ้ยไม่ใช่
ห้องใต้บันได
ใต้บันไดเอ้ยโทษนะห้องใต้หลังคานะอันนี้ห้องใต้บันได
อันนี้น่าจะเป็นห้องนอนพี่ฟิล์มแล้วล่ะ
ใช่ครับ
อุ้ยใหญ่อยู่นะจริงๆอ่ะ
ห้องแฮร์รี่พอตเตอร์
ใหญ่อยู่นะ
ใหญ่ใหญ่อุ้ยอะไรผีหลอก
เฮ้ย ตกใจ
โอเคเดี๋ยวไปดูห้องบนกันไหม
ไปก็คือตอนนี้นะคะทุกคนบ้านเราก็สร้างบันไดเสร็จแล้วนะจ๊ะ
ไป เดี๋ยวขึ้นมาดีกว่าครับทุกคน
ก็คือบันไดบ้านเราจะเป็นลายอย่างนี้เลยนะคะทุกคน
ไม่ใช่
ไปจะไปพักขึ้นไปข้างบนกันค่ะ
ไป
อุ้ย
อุ้ยโทษ
โว้
ไป
ว้าว
โอ้ยต้องระวังนะครับผม
เฮ้ยบ้านเรามีสัตว์เลี้ยงด้วย
โอเค ไหน มีนกอยู่นู้น
มีนก
โอ้นกเขานกเขา
<laughs> นกเขาไม่ใช่นกเราแฮ่
ไหนอันนี้ ผมไม่รู้ว่าอันไหนเป็นตรงไหนบ้างตอนนี้ก็ไม่รู้ทุกอันเลย
เริ่มจาก ห้องแรกก็เป็นน่าจะเป็นห้องพ่อแม่ครับตรงเนี้ย
ตรงนี้เหรอ
นะครับ
นี่ครับผมเข้ามาห้องพ่อแม่แล้ว อันนี้ใช่ไหม
นี่ จากตรงนั้นนะฮะ
นี่เหรอ
พ่อตัวใหญ่ไงพ่อเลยต้องอยู่แบบ
ห้องใหญ่
แสดงว่าตรงนี้ก็จะเป็นกระจกใช่ไหมกระจก
<laughs>
ระเบียง
อ๋อระเบียง
ระเบียง
นี่ระเบียง
พอตื่นเช้ามาก็มาดู
ระวังนะระวังอย่าเข้าไปอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อ โอเค
โอเคอันนี้ก็เป็นระเบียงนี่เป็นห้องพ่อกับแม่นะครับ
<laughs>
ใช่ค่ะ
ใหญ่มาก
ใหญ่เวอร์ทุกคน
นี่ไง
นี่ไงก็สามารถแบบดูสระว่ายน้ำข้างบนจากข้างบนได้นะคะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ปะเดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันดีกว่าค่ะ
ห้องต่อไป ห้องไหนอะห้องนี้เหรอ
ห้องนี้นะคะห้องนี้น่าจะเป็นห้องนอนของโฟกัส
ห้องน้ำเปล่าเนี่ย
เอ้ยห้องน้ำอ๋อห้องน้ำโอเค
อันนี้เป็นห้องน้ำอันนี้ห้องน้ำ
ใช่
เราไปดูห้องน้ำไหม
ไหนห้องน้ำบ้าง
ห้องน้ำก็ขนาดประมาณนี้
นี่ นี่เป็นห้องน้ำ
ไป
อันนี้คงไม่ใช่ระเบียงใช่ไหม
ใหญ่ ใช่เป็นห้องน้ำใหญ่
เหมือนจะเป็นระเบียงไม่รู้นะครับ
เป็นห้องน้ำใหญ่
ห้องนี้ห้องน้ำใหญ่
ห้องน้ำ ห้องน้ำใหญ่
ใช้เป็นรวม
ห้องน้ำใหญ่
ใช่ไหม
จะแบ่งขึ้นกับเป็นห้องน้ำของห้องโฟกัสนั่นนะ
โอเค ไปเราดูห้องโฟกัสกันดีกว่าห้องโฟกัสอยู่ไหน
ห้องโฟกัสจะไหนคะใหญ่มาก
ย้ายถึงไหน นี้แล้วก็ย้ายถึงนู่นเลยไหมใช่ไหมย้ายถึงนู่นนี่คือห้องของโฟกัสเป็นไง
ตรงนี้จะเป็นห้องนอนของโฟกัสนะคะทุกคน
คิดไว้ว่าจะวางอะไรไว้ตรงไหนบ้าง
โฟกัสว่านะ
ต้องมีอะไรบ้างในห้อง
เนี่ยผมก็นั่นเป็นที่เตียงนอนนะ
ตรงเนี้ย
เตียง
เตียง
ตรงนี้
นอน
นอนแล้วตรงเนี้ยเป็น
ตรงนี้น่าจะเป็นแบบว่าที่
ที่แต่งห้องแต่งตัว
อ๋อห้องแต่งตัว
อ๋อ แต่ตอนนี้นะที่แบบว่าเพิ่มมาจากแปลนอีกอ่ะน่าจะเป็นตรงนี้จะอาจจะเป็นห้อง
ครับ
Family Room อีกอันหนึ่งที่จะมองไปเห็นสนามหญ้าเราได้ เป็นห้องโถง
ว้าวแล้วก็จะสามารถมองวิวได้ด้วยนะคะ
ใช่
อันนี้เป็นระเบียงใช่ไหม
นั่นเป็นระเบียง
ระเบียง
เป็นระเบียงที่เอาไว้นั่งเล่นหรือทำอะไรก็ว่าไป
กินหมูกระทะ
อันนั้นสำคัญมาก
everyday
สำคัญกับ
สำคัญมาก
<laughs> แก๊งเรามาก
ใช่
ใช่
อันตรงนี้ไหม
เข้าไปเป็นระ
รัดเลยนี่รัดอันนี้รัดอันนี้รัด ทางนี้ก็คือ
อันนี้ อาจจะเป็นห้องพี่ฟิล์มหรือเปล่า
ห้องนอน อาจจะเป็นห้องของผมหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเพราะว่ามันมีข้างล่างด้วยข้างบนด้วยซึ่งผมก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอาห้องไหนดีเพราะว่าผมเอาห้องไหนก็ได้โอเคก็จะมีออฟฟิศตรงนู้นซึ่งผมคิดว่าผมน่าจะใช้ชีวิตในนู้นมากกว่าในห้องนอนเพราะว่าเล่นเกม
<laughs>
everyday
ข้างบนก็เป็นห้องดูหนังใช่ไหม
ห้อง อาจจะใช่แล้วก็อาจจะมีเล่นเกมนิดหน่อย
โอเคค่ะทุกคนส่วนตรงนี้นะคะ
อืม
ตรงไหน
นี่ก็คือสูงมากนะคะทุกคนตรงนี้แม่บอกว่าแม่จะเอาไว้ใส่
ตรงนี้คือ โคมไฟที่มันห้อยลงมาที่มันสวยๆหน่อยอะ
ใช่ค่ะทุกคนอ่ะเผื่อใครคิดภาพไม่ออกนะคะเดี๋ยวโฟกัสจะขึ้นภาพให้ตรงนี้แต่
ถ่ายรูปแล้วก็จะมี <coughs> เสียงมีอะไรอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าไฟเราขึ้นรูปไว้ตรงนี้
แต่ตรงนี้รู้สึกว่าจะไม่มีผนังนะน่าจะเป็นแบบว่าเป็นรั้วหรือกระจกกั้นไว้นะ
โอเค กันไว้ แล้วก็บอกว่า
นี่แล้วก็แบบมอง
เฮ้ยกินอะไรกัน
<laughs>
ด้วย
กินข้าวอยู่เฮ้ยนะ
ข้างบนก็กินข้าวอยู่อย่างเงี้ย
โอ้ยระวังตกระวังตก
อ๋อ
ไม่ใช่นะเราเล่นโอเค
เลย
ได้
ก็ประมาณนี้นะสำหรับ EP นี้โอ้โห แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับถ้าเกิดบ้านเราไม่มีเนี่ยก็ ไม่มันก็ต้องมีทุกอย่างอะเนาะก็คือนี่ ข้างบนเราก็ให้ทำการเขาเรียกว่าอะไรโฟกัส
เตรียมทำหลังคาเลยนะ
เตรียมทำหลังคาใช่เตรียมทำหลังคานะครับผม
เตรียมทำหลังคา
เหมือนเราใกล้ๆแบบว่า
เป็นรูป
ความจริงขึ้นมาแล้วพี่ฟิล์ม
ใช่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 
เป็นรูปเป็นร่างนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผม
โอ้เป็นไงชอบอะไรตรงไหนบ้างไหม
ก็คือโฟกัสบอกเลยนะคะว่าโฟกัสชอบทุกอย่างเลยค่ะโฟกัสชอบทุกตรงค่ะ
ครับตรงๆใช่
EP นี้ก็ น่าจะมีประมาณเท่านี้นะ
ใช่ครับผมลืมบอกไปนะครับทุกคนว่าอีกส่วนหนึ่งที่เราไม่ได้บอกไปนะครับก็คือโอ้ยจะตีตูด
ใช่ค่ะ และอีกส่วนหนึ่งนะคะ คือบ้านของเรานะคะเขาก็จะมีนี่โรงรถ
ซึ่งเราจะจอดแลมโบกินี่แล้วก็มัสแตงเทสลาโอ้โหเราจะจอดไว้ที่นี่นะครับผมนี่แล้วก็จะมีที่สำคัญบนหลังคาก็คือเฮลิคอปเตอร์นะครับทุกคน
โมละโม โมละอันนี้บ้าน Roblox ป่ะครับพี่พิม
ด้วยจ้า ทำไมโม้ไม่รู้อันนี้เป็นโรงจอดรถแค่นั้นแหละ
เออ
ใช่ค่ะทุกคน
ขอบคุณครับ
<laughs>
โอเคเพื่อนๆก็สำหรับ EP นี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมและนี่ก็คือการอัปเดตของบ้านของเรานะครับผมก็
ค่ะ EP 7นั่นเองค่ะ
เยอะมากๆเลยครับกับการอัปเดตในครั้งนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตบ้านของเราใน EP หน้านะครับผม EP ที่8เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะมีอะไรเข้ามาใหม่นะครับ
และเพื่อนๆนะคะทุกคนก็คอยติดตามไว้เลยนะคะ
คอยติด ตามนะครับผมว่าจะเป็นอะไรหรือว่ายังไง
ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะทุกคนก็อย่าลืม
ก็อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะทุกคนตรงนี้ค่ะทุกคน
ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย เหนื่อยไหม
บ๊ายบาย
เหนื่อยไหมอ้าวไปบาย
<laughs>
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเธอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน